สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่เอ่อชื่ออะไรนะ YUGI TAG FORCE สามเช่นเคยนะวันนี้เรามาได้ deck Elemental Hero นะครับเวอร์ชันคลาสสิกนะครับก็เป็นฮีโร่ที่ปกติเลยนะครับ ไม่มีตัวอื่นก็เป็นประมาณซีซั่นแรกซีซั่นสองต้นๆประมาณนั้นนะครับ มามาถึงก็ไม่รอช้านะจังหวะนี้เราจะ <laughs> ฟิวชั่นเลยนะครับฟิวชั่นเลยฟิวชั่นเลย เอาเป็นเจ้าตัวไหนดีสปาร์คแมนแล้วกันนะฮะ อ่าตัวที่เราจะเรียกตัวแรกนะครับก็ Elemental Hero Classic นะผมโผล่มาตอนแรกเลยนะครับในการ์ตูนนะฮะชื่อว่าไล่ลาย Flame Wingman นะผม อ่า ออกมาเป็น Flame Wingman ครับผม มาแล้วนะฮะจังหวะนี้ อ่าออกมาโชว์จักรแล้นั่นแหละ จากนั้นขอหมอบการเพิ่มหนึ่งใบครับ และ Turn End ฝั่งนู้นก็ต่อสู้ด้วยผมอาร์เดียนเก็กโคนะฮะก็เป็นผู้ใช้ deck เวทเนี่ยไอ deck deck เมฆนะครับเออ deck เผ่า Cloud นะฮะ Cloudy นะครับผม รอ Emergency Call ครับผม สามารถนำ monster Elemental Hero ขึ้นมือได้หนึ่งตัว ตัวอะไรอ่ะ อืมนี่ละกัน จากนั้นใช้เอฟเฟกต์กับตันโกนะครับ อ่าทิ้งนี่ครับ สามารถเอา Field Skyscraper ขึ้นมือได้นี่ครับผม เปิดนี่ก่อนแล้วกันไซโคลนนะฮะ เราขอทำลายการที่หมอบอยู่ก่อนเลยนะครับ จากนั้นไว้สนาม เออ Skyscraper ครับผม อัญเชิญแบบเตรียมโจมตีครับ นี่ถ้าเรามีฟิวชั่นเรียก Shining ได้เลยเนี่ยโจมตีเข้าไปอีกครับผมเอาไป Flame Shoot เรียบร้อยเอ้ยเอฟเฟกต์มันดีปะเนี่ย เนี่ยผมจำได้มันมีเอฟเฟกต์อยู่ตัวนี้เนี่ย สุดจะเรียกตัวอะไรมาก็ได้ อ่ามันก็เรียกตัวตัวเดิมนะฮะแต่เอฟเฟกต์นี้ครับเข้าไปตามจำนวนพลังโจมตีด้วยนะครับผมที่ถูกทำลายไปมันหกตี เข้าไปอีกสองร้อยนะครับ ก็เรียกมาอีกครับผม อืมตัวสุดท้ายแล้วนะฮะมาเธอร์กิซซี่และจบ turn เอามามามา เจอกันหน่อย ชุบชีวิตว่ะ กัปตันโก โอ้ไม่ โจมตีปะเนี่ย เอ้ยสังงั้น แต่ไม่เป็นไร ขอ fusion fusion จงมา ไม่ใช่อีก อัญเชิญนี่รูปแบบเตรียมโจมตีครับผม เอฟเฟกต์เนโค พาสมานะครับไม่ใช่เนโคพาสมาพาสมาเฉยๆพุสมาพุสมานะครับ ขอส่งเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกัน เนโคดาร์กแมนนะครับผมเออ การที่ชื่อเนโคดาร์กแมนจริงๆผมไม่ได้กะจะเปลี่ยนชื่อหรอกกะจะส่งเนโคดาร์กแมนลงสุสานเฉยๆนะครับ เอฟเฟกต์ฟิลสกายสเคปเปอร์บวกให้หนึ่งพัน หกร้อย โจมตี Flame Shoot เข้าไปสองร้อยไม่น่าตีตัวนี้เลย และ turn end ครับผม อ่า มาแท้จริงเข้ามาเพื่อน พลังห้าร้อยคาวเดียนเอคิสคาว นี่ไง มาอีกแล้วกับดักต่อเนื่อง น่าจะ combo ด้วยกันได้เนี่ยครับ เดโรดิสเตอร์ วางคลาวดี้เคาน์เตอร์ จบแค่นี้เราเพื่อน รอ อันเชิญแอร์แมนครับผม เอฟเฟกต์เนี่ยขอเอา monster Elemental Hero ขึ้นมือได้หนึ่งตัว ตัวอะไรก็ได้นะครับที่มีคำว่าฮีโร่ไม่จำเป็นต้องเป็น Elemental นะครับ เอ่อ ไม่ตีเลยแล้วกันครับผม Flame Shoot ไปกิน โอ้โห what the fuck โอ้ยแห้งเลยครับจังหวะนี้จบ turn แย่เลย งานหยาบ การ์ดกับดักการโจมตีไร้ผล เออ อย่างดีนะครับผมมีการโจมตีไร้ผลอยู่ draw นี่ดีนะที่เราส่ง เอ่อเนโคดาร์กแมนลงสารไว้ก่อนนะฮะ มาแล้ว Elemental Hero Ace Man แม่งอย่างกับไอรอนแมนเนี่ยผมบินมาจากฟ้ากันเลยทีเดียว อ่า ก็จะสายควันนิดหน่อยนะฮะ มาแล้ว โคตรเอา เออ เหมือนไอรอนแมนที่ไหน แล้วจากนั้นใช้การนี้ครับ การกลับคืนชีพของนักรบ เอา monster ฮีโร่ขึ้นมือได้หนึ่งตัว เจ้านี่แล้วกัน แล้วก็เชิญไม่ได้นี่ฮะ เชิญ เอสแมนไปแล้ว ผมตีไปดิ Power S Attack เข้าไปสองพันหนึ่งอืม ไม่ตายครับผม ไม่ถูกรายในการต่อสู้นะครับ พวกเมฆทั้งหลายเนี่ย เพราะว่าเมฆมันทำอะไรไม่ได้เนี่ย Summon Cloud สามารถเชิญโทเค็นปะยังยังไม่ใช่นะ เปลี่ยนเป็นตั้งรับ ตั้งรับไปเท่านั้น หมอบการ์ดหนึ่งใบ เชิญแวดเตรียมโจมตี ใช้เอฟเฟกต์หน่อยแล้วกันนะฮะ เอา e ฮีโร่หนึ่งสารเยอะๆ เอ่อ เอาไปเจ้านี่แล้วกันนะฮะ เคแมน เออ การที่ชื่อ เคแมน โจมตีดีครับ อืม ไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายก็รับ damage ไป เสร็จซะ เรียบร้อย ห้อยพันสอง โอ้ยังเหลืออยู่นะฮะ จบ turn แต่ถึงมันตั้งป้องกันนี่หนักกว่าเดิมนะครับ เอสแมนเราตีทะลุ def แถมป้องกันเป็นศูนย์ หนักกว่าเดิมบอกเลย ฝั่งนู้นยังไงฮะ ไม่น่ามี อ้าวทำอะไรไม่ได้แล้วเสร็จเรา อ้าว นี่ก็เสร็จเราดิฮะ สวยงามจริงๆ อ่า นั่นแหละ จากนั้นก็ใช้เอฟเฟกต์ครับผม ตัวไรฟิวชั่นกับเบอร์เซดี้ได้มั้ง อืม อืมไม่น่ามีมีแค่ตัวนี้เนาะ อ่าก็เคแมนก็ได้ฮะ อ้าวไม่ได้อีกเคแมนลงสายไปแล้ว อืม โจมตี งั้นก็ลาก่อนเพื่อน ตีไปก่อนนะฮะปิดฉากครับผม Power Ace Attack นั่นแหละ สุดยอด เดี๋ยวเจอคู่สู้คนต่อไปเลยครับผม มาฮะคู่สู้ต่อไปนี่ครับ เอ่อ ชื่ออะไรนะ ยัสมินนี่ฮะ เด็กเผ่าพิทักษ์สุสานนะครับผม ไปแล้วโมบต่อเลยฮะจังหวะนี้ ดอกการ์ดสองใบง่ายๆเลย จากนั้นก็ใช้การนี้ผม ขอเอาเป็นแอร์แมนขึ้นมือนะฮะ แอร์แมนอยู่ไหน จากนั้นเชิญแอร์แมนรูปแบบเตรียมโจมตี เอฟเฟกต์งานครับผม ขอเอาเป็นเจ้านี่เลยแล้วกันนะฮะ เฟเทอร์แมน หมอบการ์ดเพิ่มหนึ่งใบและ turn end มาฝั่งนู้นยัสมินนี่ครับ เผ่าผู้พิทักษ์สุสาน ตั้งรับไปเด็ก หมอบการ์ดสองใบเชียร์ รอ นางฟ้าประทานพรทำงานฮะ สวยงามนะ เออ ทิ้งสองไป Emergency Call ทำงานนะผม ตัวอะไรดีอะ ไวแมนแล้วกัน ไวแมนไม่รับผลการ์ดกับดักนะฮะ เชิญไวแมน เราก็อยากจะใช้ ฟิวชั่นเลยเนี่ย แต่ว่ากลัว กลัวมัน กลัวมันจะใช้การ์ดกับดักอะไรพวกนี้ว่ะ โจมตีไปก่อน นี่ไงไม่ใช่กับดักเวทมนต์เลยนะครับ พันแปดตี ลาไปซะ โอเคเธอต่อไปค่อยใช้นะ เออ มาชุบชีวิตมานี่หว่า มาว่ะ มาว่ะ เอ้ย เมดพาวเวอร์ เพิ่มพลัง สองพัน ตายไหมเนี่ยเรา หลักอูสามพันครับ การ์ดกับดาบทำงานอยู่นี้ นี่ทำได้สองใบเลยเนี่ย มีสองใบก็ใช้ได้สองใบเลยนะฮะ โอเค อืม เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วตัวแรก เราได้อีกตัวหนึ่งนี้ครับ ตัวไหนดีวะ นี่แล้วกัน มา เสร็จเราครับผม มา เอฟเฟกต์ Hero Ocean นะฮะ สามารถ Eruption Hero ขึ้นมือได้หนึ่งตัว ไวแมนขึ้นมือมาหน่อยแล้วกัน เสียดายไม่มีฟิวชั่นเนี่ยครับ ใช้การ์ดนี้ อ่า จากนั้นมิราเคิลครับผม ทำงาน เออเป็นนี่เลย มาเลยครับผม หลังสามพันใช่ไหมเดี๋ยวเจอกัน มาเลยเฟรมวิงแมน อืมมันไม่มีฟิวชั่นอ่ะถ้ามีฟิวชั่นเราจะเรียกเอาฟิวสปาร์คแมนฟิวเข้าไปอีก มา พลังระดับนี้ห้าตัวครับผม เดี๋ยวรู้เรื่อง มาเฟรมชูด เอาไปกินเอฟเฟกต์ฟิวสกายสแคปเปอร์ครับผม What the hell เวชฉับพลัน ขายฟิวชั่น อย่างน้อยก็ไม่ตายนี่ฮะ โอ้โหแม่งไปหมดชีวิต อืม อ๋อยีต้องแลกว่ะบวกหนึ่งพันนะฮะไอ้นี่ไม่รับผมการ์ดกับดัก ต้องชุบชีวิตมาไว้ก่อนนะฮะ อย่างน้อยเฟรมแมนแล้วกลับเข้า deck ไปแล้วไม่ตายนะฮะ เออ เดี๋ยวแบบเตรียมโจมตี เอฟเฟกต์ทำงานหน่อยแล้วกัน ขอเนโคดักแมนแล้วกันนะฮะ โอเคนั่นแหละ เผื่อดอได้เอสแมนจะได้เรียกเอสแมนมาได้เลยโดยไม่ต้องสังเวยนะครับ จริงเข้ามาตั้งรับไปดิ รอ หมอบการ์ดเพิ่มหนึ่งใบ เชิญรูปแบบเตรียมโจมตี โจมตีครับผม พันเจ็ดตีฮะ สามสามพันหกตี โอ้ยเดี๋ยวเขาเราเอฟเฟกต์ทำงานอีกขึ้นมือได้อีก อืม ลงได้ไหมลงไม่ได้แล้วลงมาแล้วจบ turn พลังตั้งรับตั้งพันเก้า เราก็ไม่มี monster พลังเยอะกว่านั้นเลย อะไรวะเนี่ย ชุบชีวิตได้ อันเชิญรูปแบบเตรียมโจมตีเหมือนเดิมครับ ขอใช้เอฟเฟกต์หน่อยแล้วกัน จะได้เอาการ์ดลงเยอะๆนะครับ เทมเพสเตอร์อยู่ไหน นั่นแหละเอานี่ลงไป และโจมตี อันเจ็ดตีก่อน และจบ turn พลังตั้งรับพันเก้านะฮะไม่ไหวไม่ไหว เอาว่ะ สังเวยลงตั้งรับ พลังต้องเยอะแน่เลย มา เอฟเฟกต์ในโคดักแมนนะครับผม มาแล้ว โจมตีก่อนเลยครับให้สปาร์คแมนตีก่อน แต่เอฟเฟกต์ฟิลสกายสเคปเปอร์ว่าแล้วต้องเป็นตัวนี้นั่นแหละสองพันหกตีครับผม ในสุดก็โจมตีเข้าที นั่นแหละ พันเจ็ดตี สวย และ turn end ครับผม มาสิครับ ก็มาสิครับ ตั้งรับว่ะ จบแล้วล่ะเพื่อน ฟิวชั่นมาหน่อย ฟิวชั่น ไม่ใช่อีกโจมตีเลยกันครับผม <coughs> มันเจ็ดตี นั่นแหละ S Man ปิดฉากครับผม Power S Attack เอาไปกิน นั่นแหละ สวยงาม เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปเลยครับผม มาครับผมไปดูคู่ต่อสู้ต่อไปนี้ครับ เอสฟินิกนะ D Hero นางฟ้าทานพรก่อนเลยจังหวะนี้ โอ้แต่ก็มีแต่การดดีๆนะไม่อยากไม่อยากทิ้งตัวไหนเลยเนี่ย เอ้ย อ่าก็มันก็ดีอะฮะ แต่รักพี่จะได้น้องมาก ไม่อยากทิ้งไปไหนเลยจริงๆ เอฟเฟกต์เอา monster ที่มีคำว่าฮีโร่ พุสมามา เออ จากนั้นก็ใช้การนี้ครับผม ก็เอาเป็นตัวไหนดีนะฮะ ไม่ละกัน หมอบการ์ด อีกใบ และจบ turn เฮ้ย โอ้โหทำลายหมด <coughs> เวทฟิลมาแล้ว โอ้โห อย่าบอกนะเรียกมาเลยอ่ะ Dark City อ้าวนึกว่าจะใช้เลย Dark City เป็น Skyscraper ของ D Hero นะฮะ มาว่ะ ชิบหายโถไปหมด โอ้จะฟิวชั่นได้ซะหน่อย <gasps> What the fuck ก็ยังฟิวได้อยู่ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เป็นวิงแมนนะผม ตัวโปรดของเรา มา การ์ดบนมือเกะ เกลี้ยงเลยนะจังหวะนี้ ไปเลย เอาไปกินเฟรมชูนะผม และ turn end turn ที่หนึ่งนะฮะ ผ่านไปหนึ่ง turn เรียบร้อยมันจะอยู่สาม turn เนี่ยถ้าต่อจากสาม turn นี้เรา draw ได้พันห้าขึ้นไปก็ก็ถูกรายนะฮะ อ้าวไม่ใช่เว้ย เสียใจด้วยนะจ๊ะ สองมาหนึ่งตีครับ นั่นแหละ และจบ turn มาดิ monster ไม่มีเลยเหรอเพื่อน หมอบอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ ตัวสุดท้าย อ้าวพลังน้อยกว่า เจอเฟเทอร์แมน โจมตี สองพันหนึ่งตีครับ โอเค พันเดียวตี นั่นแหละ และจบ turn โอเคหมดนะนะครับผม โอ้โห รอ เรียบร้อยไปกินเฟรมชุด นั่นแหละเปิดการ์ดไหมเรียบร้อยเราเนี่ยเรียบร้อย หมอบตั้งรับไอ้หมอบหมอบหนึ่งใบแล้วจบ turn มามามา ตั้งรับไปดิ รอ Skyscraper ถูกทำลายไปซะ Dark City และจบ turn อืม พลังสามร้อยไม่เป็นไรฮะตีมเถอะ มามามา draw ลงไม่ได้จังหวะนี้จบ turn ไปก่อน ไม่มีตัวสองเวอร์ครับ โอ้ยสามร้อยนี่ก็ตีเจ็บเหมือนกันเนี่ย อืม draw ไม่มี monster ลง จบ turn ไปก่อนฮะจังหวะนี้โดนสามร้อยตียาวๆ แต่ก็อีกนานนะฮะกว่าจะ กว่าจะแพ้ถ้าโดนสามร้อยตีไปเรื่อยเนี่ย โอ้โห แย่แล้ว มันฟิลได้เลยนี่หว่า ยังไงวะเนี่ย โจมตีไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะคืนชีพได้ใน turn หน้า ใช้นี่แล้วกัน เอาตัวอะไรได้บ้างไม่แล้วกันครับผมเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ งั้นก่อนก่อนที่มันจะคืนชีพมาใน turn หน้าเราขอปิดชีพมันด้วย turn นี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ มาเลย พลาสมาไวท์แมน มา พลาสมาไวท์แมนโจมตีทะลุ monster ป้องกันนี่ฮะ ลาก่อนเพื่อน นั่นแหละเข้าไปสองพันหนึ่งไอ้พันแปด ตกเลขครับผมไปเจอคู่ต่อสู้ต่อไปครับผม มาครับมาถึงคู่ต่อสู้ต่อไปนะครับ ชื่ออะไรนะคูแมนนะฮะลืมได้ไง รายการนี้ มา เอ่อ แอร์แมนมาก่อนเลยแล้วกันเอ้ยเอานี่ดีกว่านะฮะ สวยอัญเชิญพุสมาครับผม จากนั้นใช้เอฟเฟกต์พุสมานะฮะทำไมไม่ใช้ใช้ดิ ขอเอา S-Man ลงไปเลยนะฮะการที่ชื่อ S-Man นะครับ ใน turn นี้นะฮะ หมอบการ์ดสองใบและจบ turn มา ตั้งรับไปดิ เราจะหนักจัดเต็มเลยนะครับ ชุบชีวิตมา ชุบมาเลยเอสแมนครับผม นั่นแหละ แล้วก็เชิญแอร์แมนรูปแบบเตรียมโจมตี ไม่ใช่แอร์แมนไวแมนเออ เราใช้เอฟเฟกต์ครับผม ผมเอา ในโคดักแมนนะฮะ นั่นแหละ จากนั้นก็ โจมตีเลยครับ สองหกตี เสียใจด้วยเพื่อน เออ รับแจมเมอร์ผม โอ้โหยังมีอีกใบ งั้นพันเจ็ดตีก็ได้ ตายไปซะพันห้าตีก็ผม Y slash นั่นแหละ และจบ turn พันสี่ครับผม ยังไงยังไง โอ้ทำอะไรไม่ได้หรอก มา จากนั้นก็นี่เลยครับ เอาตัวอะไรดีอ่ะ เอาสปาร์คแมนแล้วกัน จากนั้นเอฟเฟกต์พริสมาครับผม ขอส่ง เป็นบับเบิ้ลแมนแล้วกันนะฮะ โจมตี ขอให้ฝั่งนู้นแพ้เลยโบเนี่ย แพ้เลยเนี่ยฮะหรือเปล่าวะยังดียัง เอฟเฟกต์นักเนโคเฟีย อ๋อ เจอมุกนี้ไปจบเลย อืมไม่ได้ไม่ได้มันไม่ถูกลายใน battle นะต้องอาศัยการโจมตีทะลุ deep เอานะฮะ รอ แต่เรายังมีนี่อยู่ มา ตรงนี้แล้วกัน อันเจอสปาร์คแมนนะผม ใช้เอฟเฟกต์คริสมา เอาเป็น Burst Lady จากนั้นใช้ Miracle เลยครับผม เป็นเจ้านี่เลยกันนะฮะเอ้ยโถไม่น่าเลยผิดตัว อ่า ตีทะลุดีเหมือนกันแต่จริงๆจะเอาดาร์คไลท์แมนมากกว่า โจมตีครับผม สองพันหกตี และจบ turn มันก็ตีแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะทำได้แค่นั้นแหละ รอเสร็จเรา อาราโมทำงาน จั่วสอง เอาว่ะ สปาร์คแมนลงไปยัง เออสปาร์คแมนนะฮะลงไป แล้วก็มิราเคิลฟิวชั่นทำงานครับ ดาร์คไลท์แมนมา และ ออกมาเป็นดาร์คไรท์แมนสปาร์คแมนกับเดโคดาร์คแมนเนี่ย ดาร์คแฟกครับผม ตีฮารูดีฟด้วย นั่นแหละ เอฟเฟกต์ตีแล้วเปรียบแนวต้องรับ สองหกตีครับผม เนี่ยเข้าเต็มเต็ม เจ๊แบบเจอคู่ต่อสู้คนท้ายคลิปนี้นะฮะมาครับผมมามามาเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปนะครับจูไดนะฮะก็เป็นคู่ต่อสู้คนท้ายคลิปนี้แล้ว deck ก็ deck เดียวกันนี่ครับนี่ถ้ามีฟิวชั่นเรียกแคมเปสเตอร์ได้เลยเนี่ย นางฟ้าประทานพรมาเลยจังหวะนี้ ขอฟิวชั่น อืมไม่ใช่ฟิวชั่น อ๋อดีว่าโอ้ยมันก็ดีทุกใบเนี่ยไม่อยากจะทิ้งใบไหนกันเลยทีเดียว มา ฟิวสกายสเคปเปอร์ นี่ไงสายช่วยเนี่ย ไอ้ จากนั้นก็ใช้การนี้ พอเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับผม สวย อัญเชิญด้วยเตรียมโจมตี ใช้เอฟเฟกต์ครับ ขอส่งในโคดักแมน มา แล้วหมอบการ์ดเพิ่มหนึ่งใบ และโจมตีเลยฝั่งนู้นจะเป็นเคแมนหรือเปล่า อ้าววูฟแมนหรอไม่ใช่เคแมน และจบ turn นะฮะโอ้แต่ฝั่งนู้นได้การ์ดฟิวชั่นด้วย ฟิวชั่นขึ้นมือไปแล้วครับจังหวะนี้ ฟิวเลยปะเนี่ย ไหลจากซิดชิบหาย ฟิวว่ะ ดาร์คไรแมนนะครับ พลังเยอะกว่าเราด้วย โอ้ย ไอตัวเนี้ยดาร์คไรแมนถ้าถูกทำลายจะทำลาย monster ได้หนึ่งตัวนะฮะ ทำลาย ไปหมด โอ้ยการ์ดดีด้วย มาเลย โจมตีเลยครับผม สองพันหกตีครับ คอยพันหกนั่นแหละ แล้วจบ turn มา ตั้งรับไปดิ รอ แล้วโมทำงานครับผมขอฟิวชั่นได้ไหม การฟิวชั่นไหม เอามีว่ะเชิญว่าเตรียมโจมตี เอฟเฟกต์ทำงานนะครับ นี่ถ้ามีฟิวชั่นอีกใบนะ ฟิวชั่นทำงานครับผม ถึงทีเราบ้างนะเพื่อน มาเลยมาเลย เชิญว่าเตรียมโจมตี โจมตีครับ สองพันหกตีก่อน ทะลุดิฟอืมเข้าไปหนักๆพันห้า สองพันหนึ่งตีครับ เอฟเฟกต์ทำงานเข้าไปตามพลังโจมตีด้วย อ้าวมันทำลายเอ็กแมนนะฮะ เข้าไปสองพันสองพันด้วยนะฮะ เราเหลือพันแปดไปอีก นั่นแหละ และจบ turn มายังไงยังไง ตั้งรับไปดิ ไม่มีการ์ดนะฮะเสร็จเราฟิวชั่น อ่าได้ตามขอ มันต้องตรงนี้ต้องปิดเกมอยู่วะอ่า ฟิวชั่นเลยครับ Shining Flare Wingman ครับผม นี่แหละออกมาตาสุดท้ายแล้วก็ battle สุดท้ายพอดี มาแล้วบอสนะครับตัวบอสออกมาปิดเกมโดยเฉพาะ อืมตัวโหดมันต้องออกมาทีหลังสุดอยู่วะ ไปเลยโอ้โหรังห้าพันสองครับครึ่งหมื่นกันเลยเดียว Shining Shoot ครับผม ไปเลยอืม มาดิครับก็มาดิครับ และเย้วันนี้ก็มาได้ deck Elemental Hero Classic ไปเท่านี้นะครับผมอยากผมเล่น deck ไลน์คอมเมนต์ไว้เช่นเคยเราได้ขอตัวลาก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ